นี่มาทำบุญสงกรานต์นะคะที่ Terminal Twenty One นะคะ ศูนย์การค้าได้จัดทุกปีนะคะ เป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีไทยนะคะไฮไลท์ของเราก็มีสรงน้ำพระนะคะรดน้ำพระสงฆ์แล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เริ่มตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ แล้วก็ ผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่ได้มาร่วมทำบุญทำให้พวกเรารู้สึกว่าบรรยากาศอบอุ่นนะคะ
สนใจไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาขณะที่ท่านได้ถวายพานสักการะนะครับ สาธุ และขอเรียนเชิญคุณกุลทรัพย์ชื่นโกสุมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาถวายพานดอกไม้ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ สาธุ
ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ท่านเคารพนับถือ บุญกุศลที่ได้ร่วมกันสร้างในวันนี้ จงมาฉลมทิพย์
นามามิพุทธานุพุทธังสมาสิลติเทงตันเตง เอ
เต
ชย
ชย สังฆ
อาสา
สาเพเวโส
เพเว ตติละติทิโนนะโม โอมาชยาราตัสรัตนา
ทำบุญวันมหาสงกรานต์มีความสำคัญวันขึ้นปีใหม่ไทยคนโบราณสมัยก่อนหาวิธีแก้ทุกข์เย็นมากก็ทุกข์ร้อนมากก็ทุกข์ก็เลยคิดเอาน้ำมาเล่นดับความร้อนเป็นประเพณีมาจนถึงปัจจุบันคนสมัยก่อนก่อนจะรดน้ำยกใส่หัวใส่เกล้าขอศีลขอพรเพราะฉะนั้นวันนี้เรามา ทำบุญวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยให้ได้แนวคิดทำตัวเหมือนน้ำ ด้วยอำนาจแห่งคุณงามความดีโดยเฉพาะบุญกุศลที่พวกเราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญในวันนี้ เรียกว่าเป็นกุศลจิตเกิดขึ้นแล้วได้ร่วมกันกระทำบำเพ็ญ เป็นบุญเป็นกุศลจงเป็นตบะเป็นพลวะเป็นกำลัง น้อมนำมาถึงความสุขกายขอให้ทุกคนทุกท่านมีสุขภาพกายแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืน ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพจิตดีมีความสุขกายมีความสบายใจ มีความสุขความสะดวกสบายในการดำเนินชีวิต โดยทั่วถึงกันทุกคนทุกท่านเทอญ
ทุกๆวันที่ สิบห้า เมษาค่ะ ทุกปีค่ะ Terminal จะจัดการใส่บาตรนะคะ ก็สรงน้ำพระแล้วก็สรงน้ำผู้ใหญ่ในเมืองนะคะ อยากให้ทุกท่านได้มาร่วมบุญตรงนี้ด้วยกัน